ครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ ไปติดตามนะครับ เรื่องราวนะครับกับเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อยนะครับ หญิงสาวนะครับ ผมผู้มีเส้นนะครับ ผมนะครับเพิ่นก็มีเส้นนะครับ เด็กน้อยนะครับเนาะเพิ่นก็ให้โชคมาแล้วครับสี่งวดนะครับสี่งวดซ้อนแล้วนะครับ ผมนะครับ เด็กน้อยผู้มีเส้นนะครับเนาะนะครับ อาจจะเป็นเด็กน้อยกลับชาติมาเกิดนะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับ เรื่องราวครับกับเด็กน้อยนะครับ ผู้มีเส้นนะครับมื้อนี้เพิ่นจะไปตั้งศาลนะครับเนาะเพิ่นตั้งศาลนะว่า หลังจากเพิ่นให้โชคมาแล้วหลายงวดนะครับสี่งวดนะครับ ผมเพิ่นจะไอ้ขอศาลให้กับตายายนะครับแล้วไปเบิ่งกันนะครับว่าในมื้อนี้นะครับ การตั้งศาลนะครับนะครับเพิ่นจะขอโชคอ่าเป็นตัวใดเป็นจังใดกันนะครับ ผมเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับเนาะหรือว่าอีกมื้อนึงนะครับเนาะเพิ่นจะไปบอกในมื้อสุดท้ายอีกนะครับ ผมนะครับเพิ่นจะเขียนให้มื้อสุดท้ายอีกครั้งหนึงนะครับเนาะครับแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นจะมาขอโชคในมื้อตั้งศาลก่อนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ
อ่ะครับผมพี่น้องนะครับเนาะนี่แหละครับผมเด็กน้อยผู้มีเส้นนะครับเนาะผู้คนที่เป็นบอกหวยบอกโชคบอกลาภถือมา
หอยหัวผู้นั้นหัวสั้น
สี่งวดห้างวดแล้วนะครับเนาะนี่แหละครับผมคนนี้แหละครับผมผู้ยิ่งคนนี้แหละครับผมเด็กคนนี้แหละครับผมที่เพิ่นให้โชคให้หมานมา
เอาขึ้นเทิงบุเพียงละ
ห้างวดนะครับ ผมจนว่าเพิ่นได้มาตั้งศาลให้ใหม่นะครับเนาะครับผมเพิ่นก็เลยอยากแต่งศาลเองนะครับ ผมอยากแต่งศาลเองนะครับเนาะนี่แหละครับผม เออ ครับผม เพิ่นเป็นเด็กผู้มีเส้นนะครับเนาะ
เจ๊ทุกคนทุกคนในเบื้องหัน
เพิ่นว่า ตายายมาเข้าฝันเพิ่นมาสั่นแล้วก็มาบอกตัวเลขนะครับเนาะได้ก็ได้เป็นโศกเป็นหมานมากก็หางวดแล้วนะครับ ผมหางวดซ้อนแล้วนะครับ ผมนี่ครับผม นี่เด็กคนนี้นะครับเนาะ
นี่ลูกคนบ่
ซึ่งเพิ่นอยากได้ศาลมาให้ปู่ย่าตายายนะครับผม
นี่เอาเข้าในเด้อล่ะเอาเข้าห้องเด้อลูกคนนั่น
นะครับ นี่แหละเด็กคนนี้นะครับผมปู่เพิ่นสิให้โชคให้หมานเฮาในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่เดี๋ยวถ้าเพิ่นเขียนให้ละแอดเสียเอาลงให้อีกทีนึงนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้เขียนให้นะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้เขียนให้เพิ่นเฮาสิมาเสี่ยงทายกับ กับกับ
เอามาให้มันขึ้นจัด
ธูปก่อนนะครับ ผมธูปเสี่ยงทายนะครับผม
เออ
ขึ้นมาได้แล้วไม่วันไหนขึ้นมาได้แล้วไม่วันไหนเนาะ
เอาเขาตรงไหนตรงนี้บ่
เออ
ตรงนี้บ่
เอาบันไดมาก่อน
มันหูจักว่าบันไดบันไดบันไดเนี่ย
เอามือห้าอะไรยืด โอ้อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ เออ
เออ
ไว้ตรงไหน อันนี้เหรอ
เออ
อ่าคู่กัน
นี่แหละกุมารตัวนี้
อ๋อเออกุมาร
เอาไปข้างในคือข้างนอก
ไง
ข้างหลังดิ
ไปข้างหลังบ่มันถึงข้างหลังเลย
ข้างหลังเหรอลูกลูกว่านเอ้า
เออ เออ เอาละนี่ ถือซ่า
ต้นเงินต้นทอง
แล้วมันเดือนมันนั่นถือว่ามัน
เออ อืมเอากินนี่เหรอเอาเอาวันนี้อ่า
โอ้นี่เด้ย่า ย่า
อ่ามีไฟบ่กำนัน มีไฟบ่ ทูบบอกเลข
นะครับเนาะเพิ่นจะขออนุญาตจุดธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะ ครับผม ธูปเสี่ยงทาย
เดี๋ยวกระถางมีแล้ว
ครับผมนี่ก็คือการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับผมในพิธีการตั้งศาลนะครับเนาะตั้งศาล
นี่กลัวแล้วนี่เลยต้นนี่แม่
ครับผมตอนนี้ครับก็ให้พ่อจำเป็นผู้เป็นผู้จุดธูปนะผมธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะเอาก็สิขอโศกจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเนาะ
เอาอันนี้ไปใส่ดอกไม้ เหลืองอยู่เนี่ยโชคจากแม่ตังดี
อัน คนคนซื้อจังได๋ก็ศาลอยู่นี่เฮานี่ คนซื้อจังได
ซื้อสันน่ะ
ครับผมซื้อผู้ปูญาตายายนี่แหม
โอ้ยจักเราดูบ่
แต่
จักเราซื้อจังไดแล้ว
แต่เก่าแต่แก่แล้ว
เออแต่ว่าตั้งดี
แต่ว่าตอตั้งบี้
เออ
อ๋อ
คือดาพญาตั้งดี
ตอที่อยู่ใต้ศาลนี่บ่ตอนี่นะตอโบราณนี่เด้
ตอโบราณ
ครับผม
เออโอ้
ครับผมนี่นะครับผมก็คือผู้ที่ให้โชคให้มามามาตลอดนะครับผมตลอดห้างวดครับผม ครับ นี่แหละครับผม
ใช้หลานยังมีอีกบ่ สาธุเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ครับผมนี่ก็พิธีอัญเชิญจากศาลเก่านะครับผมเพื่อที่จะได้ไปประทับอยู่ศาลใหม่นะครับผม
ตังสมุตตาปะตันตาอนุทิตะ
เชิญเพิ่นมาขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะ
สาธุสติกาเมจรุเตกิริสิขาตเตจันตลิเตวิมาเนติเต สามิตุปนาสาธุ สาธุ เต โมาจยันตุเทวาจาตราวิตเมยัตตะกันตนาคา ตาสันติเทยัง นังสาธุเมนันตุตังสังโฆมะยา
นี่นะครับพี่น้องศาลเก่าเพิ่นนะครับผม ศาลเก่าที่เพิ่นขอโศกมาตลอดนะครับผมตลอดห้างวดนะครับผมเพิ่นถือครบห้างวดเพิ่นก็เลยขอตั้งศาลให้ใหม่นะครับผมอันนี้เขาก็จะมาเชิญเชิญลงจากศาลเก่าเพื่อที่สิมาขึ้นอยู่ศาลใหม่นะครับเนาะ
ลงมาเป็นสักขีพยานกระดูกเวลาในเรื่องมือดีวันนี้มือดีผู้ขาขออัญเชิญสมพ่อผู้ทุมผู้เพื่อผู้ในพูนผู้ที่คุ้มครองปกป้องรักษาผู้สถานในนี้ก็ตั้งแม่นางสุดาพญานางไม้เขาจึงได้ขึ้นเฮียนหลังไม้เด้อวันนี้ผู้ขาที่ได้ขึ้นสร้างให้ได้ก็ได้ขึ้นเฮียนอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีลูกหลานปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ได้ดังความนึกความปรารถนาเด้อผู้ปรารถนาอย่าได้เงินก็ได้เงินอย่าได้ทองเออบานป้าขึ้นเฮียนใหม่เด้อบานเออ
ครับผม
เออ
นี่ครับผม ขอกระสิบผ้าเพิ่นขึ้นเฮียนหลังใหม่นะครับเนาะครับผมเพิ่นก็ให้ได้ทำพิธีการย่างอ้อมนะครับผมย่างอ้อมนะครับผมย่างอ้อม ครับผมย่างอ้อมนะครับเนาะ
มันหนับเป็นหมอกติ
ครับผมแห่ขึ้นเฮียนใหม่นะพี่น้องแห่ขึ้นศาลใหม่นะครับผมนี่ครับผมคือศาลเก่าครับผมศาลดอกไม้หลังเก่านะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมย้ำนะครับผมทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ ครับผมแอดก็จะเป็นแนวทางให้นะครับผม
อ๋อ
นี่ครับผม ตอตังบีนะครับผมตอตังบีเป็นตอที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผมตอตังบีนะครับผม
ยากแล้ว
เอาเอาไว้
เอาตอนนี้ไปก็ตอนนี้ไปเลย
ตัวนี้ก็ไว้น้ำกันหมด
ฮะ
ต้นต้นต้น พูดเอาจะเข้าไปนั่น
เข้าไปทางใน
เก็บกำดอกไม้ไว้เลย กันไว้ใส่ไปกับร้านจานเขาบนล้มก็ดอกไม้ใส่อย่างเดียว
เอาต้นดอกไม้ขึ้น
กับเทียน
ทำไม เดี๋ยวถอยหลัง
เอาเอาเอาย้อนใส่เลย
มีเงินบ่อยู่หันมีเงินบ่
หน่อยถือไว้ก่อนเดี๋ยวถอยหลังก่อน
มาอาหารหวานข้าวเขามาบัน
เอาครับผมพี่น้องได้พาเบิ่งเลขถูกแล้วครับเด้อ
เขามาบัน
เอาพวกเขามายกหัวหมูหัวมาก็มา
เขามาหมดเลย
โอ้มาแล้วพี่น้องเลขเก้าเลขเก้าครับผมเลขเก้านะครับผมเลขทูบครับผมเลขเก้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเก้ามาแล้วเก้ามาแล้วอ่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้าออกก่อนแล้ว
เก้ามาแล้วครับผมเลขตัวแรกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองกันนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องมาแล้วครับผมเลขทูบตัวที่สองนะครับผม เป็นเลขหกพี่น้องเลขทูบตัวที่สองเป็นเลขหกนะครับเนาะ หกเก้าเก้าหกมาแล้วครับผม หกเก้าเก้าหกมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หกเก้าเก้าหกมาแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามกันนะครับผมว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะเราลุ้นตัวที่สามด้วยพี่น้องเด้อตอนนี้เพิ่นสิถวายอาหารหวานข้าวนะครับผมเส้นหัวหมูให้เพิ่นก่อนนะครับเนาะ บนตัวที่สามนะครับเนาะตัวที่สามนะครับเนาะ
น้ำเท
เอาบนถูกตัวที่สาม
น้ำหยอดแต่
น้ำแดงอยู่ใส่
นั่นเด้น้ำแดง
เทจะเกี่ยวได้หรอ
ครับผมมาเบิ่งถูกตัวที่สามนะครับเนาะเบิ่งถูกตัวที่สามนะพี่น้องเด้อถูกตัวที่สามมาแล้วครับผมตัวที่สามมาแล้ว
เทน้ำแดงเทเท
เก้าหกเจ็ดนะครับผมอ่ะเก้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเก้าหกเจ็ดนะครับผม อ่า
นะครับผมเดี๋ยวมาสรุปนะครับเนาะนะครับ สรุปตัวเลขนะครับเลขธูปนะครับเนาะของเด็กน้อย มีเส้นนะครับเนาะเพิ่นจุดธูปขอโชค นะครับในมือตั้งศาลนะครับตั้งศาลนะครับเด้อนะครับพี่น้องนะครับจุดธูปได้นะครับเนาะจุดธูปได้ เก้าหกเจ็ดนะครับเก้าหกเจ็ด ก็ให้ทุกท่านไปจับไปวนเอาเด้อนะครับพี่น้องแอดก็จับแยกให้ได้ ตามนี้นะครับเนาะมีเก้าหกเก้าเจ็ด หกเจ็ดเก้าเก้า หกหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับผมนะครับเจ็ดหนึ่งบ่ได้จับให้เนาะครับเนาะนะครับนะครับวันนี้นะครับเนาะอาจจะมาอีกรอบสามด้วยครับพี่น้องเจ็ดหนึ่งนะครับ นะครับ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันก็เลยเอามาจับให้กับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านได้นำไปลงทุนนะครับผม นะครับเอานี่เด้อนะครับพี่น้องนะครับเนาะนะครับเลขจุดธูปของเด็กน้อยมีเส้นนะครับมื้อนี้ ก็ให้ทุกท่านเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ เพิ่นบอกมานะครับสี่งวดติดนะครับนี่คือเป็นงวดที่ห้านะครับผมสำหรับเด็กน้อยผู้มีเซนส์นะครับผม เก้าหกเจ็ดเลขธูปนะครับเดี๋ยวรอติดตามนี้นะครับเนาะนะครับในมือวันที่สิบห้านะครับเพิ่นจะมาเขียนให้อีกนะครับผมรอติดตามกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับผมไปรับชมโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง